ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๋มก็จะมา แนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะก็คือเป็นแบรนด์สบู่ แบรนด์นัชชาวดีนะคะเป็นสบู่ทองคำณหน้าทองนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเนาะในเรื่องของ ผิวนะคะในเรื่องของผิวหน้าสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะก็สามารถช่วยแบรนด์นัชชาวดีสบู่แบรนด์นัชชาวดีเนี่ยก็จะช่วยดูแลผิวของท่านได้นะคะ สวัสดีค่ะบุ๋มสกลนครนะคะวันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มา แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับแบรนด์สบู่น้องใหม่นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่บางท่านอาจจะรู้จักแล้วหรือบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะก็มา ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นสบู่ลักษณะแบบไหนนะคะก็จะช่วยในเรื่องของ ผิวเนาะ มาถึง ใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสบู่นัชชาวดีนะคะ จะ ช่วยท่านนะคะปรับผิวแล้วก็ดูแลในเรื่องของผิวต่างๆนะคะซึ่ง ในสบู่เนี้ยก็จะมีในส่วนผสมของสมุนไพรล้วนๆนะคะที่ช่วยให้ ท่านผิวของท่านดูแลผิวของท่านให้ชุ่มชื้น ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะซึ่งมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะก็จะมี ทองคำบริสุทธิ์นะคะมีส่วนผสมทองคำบริสุทธิ์อยู่ในสบู่ด้วยนะคะหรือไม่ก็จะเป็นเกสรดอกบัวนะคะว่านหางจระเข้นะคะน้ำผึ้งนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะที่สำคัญก็จะมีพวกวิตามิน B แล้วก็คอลลาเจนนะคะซึ่ง ส่วนผสมต่างๆเนี้ยก็เป็นสมุนไพรนะคะซึ่งเป็นสมุนไพรที่ช่วยดูแลในเรื่องของผิวนะคะที่ทำให้ผิวเรานะคะนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ขาวกระจ่างใสนะคะแล้วก็เรามาดูประโยชน์กันนะคะว่า ส่วนผสมต่างๆมีประโยชน์อย่างไรเนาะก็วันนี้ก็มี4ประโยชน์ของทองคำบริสุทธิ์นะคะที่จะช่วยดูแลผิวพรรณของเรานะคะก็ประกอบด้วยนะคะ1จะช่วยปรับผิวดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็เพิ่มความสดใส ให้แก่ผิวนะคะช่วยลดการเกิดสิวแล้วก็ป้องกัน รังสี UV เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหน้านะคะอันนี้คือประโยชน์ของทองคำบริสุทธิ์นะคะที่ช่วยในเรื่องของ การดูแลผิวหรือบำรุงผิวเราเนาะต่อไปก็เป็นในส่วนของ น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งนี้ก็จะมีคุณประโยชน์ที่ดีนะคะต่อผิวเราเนาะไม่ว่าจะเป็น ดูแลผิวให้ห่างไกลจากโรคผิวหนังนะคะ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งนะคะแล้วก็รักษาผิวให้หายเร็วขึ้นเนาะสำหรับใครที่เป็นแผลนะคะเป็นแผล บำรุงผิวนะคะทีนี้ในเรื่องของ ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ทำให้ ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะคะรวมถึงการชะลอ การเกิดริ้วรอยแห่งวัยนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของน้ำผึ้งนะคะที่ ดีต่อผิวเราแล้วก็ ช่วย 6 ประโยชน์นะคะในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ว่านหางจระเข้นะคะว่านหางจระเข้ก็จะมี5ประโยชน์ครอบจักรวาลนะคะวันนี้ก็จะมี ประโยชน์ไม่ว่าจะหนึ่งก็คือวิตามินนะคะวิตามินเนี่ยก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E แล้วก็วิตามินต่างๆ B ต่างๆนะคะจะช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ ดีท็อกซ์แล้วก็ช่วยชะลอความแก่ของเซลล์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลในว่านหางจระเข้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างการทำงานในระบบต่างๆของร่างกายเอนไซม์นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการอักเสบของผิวนะคะสำหรับผิวที่เป็นแผลเนาะใครที่เป็นสิวเนาะมันจะ ลดการอักเสบก็คือว่านหางจระเข้เนี่ยก็จะช่วยได้นะคะกรดอะมิโนก็จะมาซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็แร่ธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมธาตุเหล็กนะแมกนีเซียมฟอสฟอรัสและสังกะสีนะคะซึ่งจะช่วยในการดูดซึมของวิตามินนะคะ อันนี้ก็คือเป็น5ประโยชน์ครอบจักรวาลของว่านหางจระเข้นะคะ ต่อไปก็จะมาดูในเรื่องของน้ำมันมะพร้าวเนาะน้ำมันมะพร้าวนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวแห้งหรือผิวลอกเนาะน้ำมันมะพร้าวนี่จะช่วยได้นะคะการบำรุงผิวแล้วก็การรักษาสิวนะคะบำรุงผิวหน้านะคะ สำหรับใครที่ออกแดดบ่อยเนาะอย่างผมเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการออกแดดบ่อย ก็ ใช้ในส่วนของ สบู่ตัวนี้ก็ช่วยให้ผิวปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสแล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วมาดูในส่วนของเกสรดอกบัวเนาะเกสรดอกบัวนะคะก็จะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยนะคะลดรอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็ดูแลผิวให้ผุดผ่องนะคะที่สำคัญก็คือในเกสรดอกบัวนี่จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยแล้วก็ใครนะคะอยากลองนะคะอยากพิสูจน์นะคะก็ทดสอบได้นะคะลองได้ที่นัชชวดีนะคะโกโซฟเนาะแล้วก็ในส่วนของวิตามิน B นะคะวิตามิน B นะคะก็จะช่วยในเรื่องของลดความมันเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ความกระจ่างใสลดริ้วรอยบำรุงผิวนะคะอันนี้คือประโยชน์ของวิตามิน B นะคะแล้วก็จะมาดูในส่วนของคอลลาเจนนะคะก็จะมี5ประโยชน์นะคะ5ประโยชน์ของคอลลาเจนก็คือ ช่วยในเรื่องของสุขภาพผิวให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ลด ชะลอความแก่นะคะทำให้ผิวเรียบเนียนเนาะ แล้วก็ปรับผิวให้ขาวใสขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของคอลลาเจนนะ ส่วนต่างๆรวบรวมเป็นสบู่ก้อนนี้นะคะ ก็คือ ในซองนี้นะคะ สบู่นัชชวดีโกโซฟนะคะ จะมีปริมาณอยู่ 100 กรัมนะคะ ประกอบด้วยใน 1 ซองก็จะมี number นะคะสำหรับเสี่ยงโชคนะคะ บุ๋มก็ได้11เนาะ งวดเมื่อกี้บุ๋มก็ได้รับโชคจากสบู่ก้อนนี้ไปนะคะ แล้วก็จะมี ถุงตีฟองให้นะคะ แล้วก็ พอ ใน1ซองก็จะมีส่วนประกอบ ตามนี้เลยนะคะสำหรับซองไหนที่ไม่มีก็สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ ว่าโอ้องค์ประกอบไม่ครบตามที่เราแจ้งไปนะคะ เรายินดีคืนเงินให้นะคะ ทีนี้ในส่วนของการใช้ สบู่นะคะ ให้นำสบู่ไปใส่ถุงตีฟองนะคะ แล้วก็ถูให้เกิดฟองนุ่มแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ ทีนี้ ในส่วนของถุงตีฟองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเสียดสีของใบหน้ากับสบู่โดยตรงนะคะ ซึ่งจะช่วยทนุถนอมผิวของเรานะคะ อันนี้คือ สบู่นัชชวดีโกโซฟนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถตรวจสอบได้จดแจ้งตามกฎหมายนะคะ ก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกท่านเชื่อมั่นได้เลย แล้วก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ก็เพียงแค่พิมพ์นะคะ หมายเลขจดแจ้งเนี่ยใน Google ก็ได้นะคะ ก็พิมพ์ดูนะคะว่าเราได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะคะ ก็ตรวจสอบได้เลยค่ะ สบู่นัชชาวดีเราเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ที่สำคัญจากตัวแทนที่เราได้ใช้แล้วก็พิสูจน์กันมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิว สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ ก็ พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ สบู่ก็จะช่วยปรับผิวให้นะคะ ก็ไปลองพิสูจน์กันดูนะคะ